สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ วันนี้วินมีเรื่องราวสุดหลอนที่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เป็นตำนานที่เต็มไปด้วยความสยองขวัญ บาปกรรม และการเสียสละ เรื่องเล่านี้เกี่ยวพันกับสะพานเก่าในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งที่ถูกเรียกขานกันว่าสะพานเลือด เรื่องราวจะเล่าถึงชายหนุ่มผู้หนึ่งที่ชื่อกล้า และหญิงสาวที่ชื่อขวัญ ทั้งคู่ต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณเจ้าแม่สะพานเลือดที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้น และเสียงคร่ำครวญไม่สิ้นสุด เรื่องนี้ไม่ได้เล่าเพียงเพื่อหลอน หรือเพื่อขนหัวลุกเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความหมายของชีวิต ความตาย และบาปที่ไม่มีวันลบล้าง เอาละครับ เดี๋ยววันนี้วินจะชวนเพื่อนคู่สนทนาของเราอย่างมิน มาคุยกันแบบสนุกสนุกหลอนๆถึงเรื่องนี้กันครับ
สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็สวัสดีวินด้วย ฟังเกริ่นนำแล้วขนลุกเลยนะ แค่คำว่าสะพานเลือดก็รู้สึกเย็นสันหลังแล้ว มันชวนให้นึกถึงภาพสะพานไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยหมอก และมีเสียงร้องไห้คร่ำครวญแว่วมาในยามค่ำคืน คือแค่คิดภาพก็น่ากลัวมากแล้ว
ใช่เลยมิน บรรยากาศของเรื่องมันถูกสร้างขึ้นมาแบบชัดเจนมาก เริ่มต้นจากการที่กล้าซึ่งเป็นคนในหมู่บ้าน เกิดความสงสัยว่าทำไมสะพานนี้ถึงไม่มีใครกล้าใช้ในยามค่ำคืน ทั้งๆที่เป็นเส้นทางสำคัญ แล้วก็มีเรื่องเล่าลือว่ามีเสียงผู้หญิงร้องไห้ เสียงกรีดร้อง รวมถึงเงาลึกลับปรากฏอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กล้าอยากพิสูจน์ความจริง
ฟังแล้วเหมือนพล็อตจะคลาสสิกนะ คนอยากรู้อยากลองดี ไปเจอกับสิ่งที่ไม่ควรเจอ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจกว่าหลายเรื่องคือ มันไม่ได้มีแค่ความน่ากลัวอย่างเดียว แต่ยังมีเรื่องของบาปกรรมที่สืบทอดกันมา อย่างที่วินเล่าเมื่อกี้ว่ามันเกี่ยวข้องกับการสังเวยใช่ไหม
ถูกต้องเลยมิน เรื่องเล่านี้เล่าย้อนกลับไปถึงอดีตว่าสะพานเนี้ยถูกสร้างขึ้นมา พร้อมกับการบูชายัญหญิงสาว เพื่อให้สะพานแข็งแรงมั่นคง วิญญาณของหญิงสาวที่ถูกสังเวยเลยไม่เคยสงบ และยังคงวนเวียนร้องไห้คร่ำครวญเรียกร้องความยุติธรรมอยู่เรื่อยมา ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนแนวคิดของคนไทยในอดีตได้ดีมากๆว่า การสร้างสิ่งใหญ่โตบางครั้ง ก็มาพร้อมกับความเชื่อแบบสยองขวัญ
ใช่แล้ว แล้วพอวิญญาณไม่สงบ มันก็กลายเป็นวงจรอาฆาต ที่ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องหรือกล้าลองดี ก็ต้องเจอเรื่องสยองตามมา ซึ่งในเรื่องนี้กล้าเองก็ค่อยๆ เริ่มได้ยินเสียง ได้เห็นภาพหลอน บรรยากาศที่เล่าออกมานี่บอกเลยว่า ชวนให้ขนหัวลุกทุกฉากเลยนะ
ใช่ครับมิน แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ การเดินเรื่องมันไม่ได้รีบเล่าผีออกมาเร็วเกินไป แต่ใช้การบรรยายบรรยากาศค่อยๆ กดดัน ให้ผู้อ่านรู้สึกอึดอัด กดดัน จนกระทั่งเจอเหตุการณ์สำคัญจริง ๆ อย่างการที่กล้าได้ยินเสียงคร่ำครวญตรงสะพาน หรือการเห็นร่างของหญิงสาวชุดขาวที่เต็มไปด้วยความแค้น
แล้วพอมีขวัญซึ่งเป็นตัวละครผู้หญิงอีกคนเข้ามา มันยิ่งทำให้เรื่องเข้มข้นขึ้นนะ ขวัญเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนโยน แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นตัวละครที่เชื่อมโยงกับวิญญาณสะพานเลือดมากที่สุด จนกระทั่งมีฉากที่เธอเลือกจะสละชีวิตเพื่อหยุดความอาฆาต ตรงนี้เป็นฉากที่เศร้ามากและสะท้อนให้เห็นถึงการเสียสละแบบสุดๆเลย
ใช่เรามีนฉากนั้นเป็นจุดที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์ของเรื่องเลยก็ว่าได้ การที่เธอยอมเสียสละตัวเองแทนที่จะหาทางหนีรอดไป มันทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ผีหลอนๆทั่วไป แต่มันกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่พูดถึงบาปกรรมที่คนรุ่นก่อน ทิ้งไว้แล้วคนรุ่นหลังต้องมารับผลแทน
ฟังแล้วเหมือนจะจบด้วยการเสียสละใช่ไหมแต่ที่จริงเรื่องไม่ได้จบแค่นั้น มันกลับน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำ เพราะถึงแม้จะมีการสละชีวิตไปแล้ว แต่วิญญาณก็ยังไม่สงบ สะพานยังคงต้องคำสาปอยู่ เป็นการปิดเรื่องที่ทิ้งความหลอนเอาไว้ต่อเนื่องเลย
ใช่ครับ นี่แหละจุดสำคัญที่ผมชอบมาก มันไม่ใช่การปลดปล่อยวิญญาณอย่างที่เรื่องผีไทยหลายเรื่องเขาทำกัน แต่มันเป็นการย้ำเตือนว่าบาปบางอย่าง มันไม่สามารถชำระได้ง่าย ๆ ไม่ว่าจะเสียสละแค่ไหนก็ตาม วงจรอาฆาตยังคงดำเนินต่อไป ซึ่งทำให้เรื่องนี้ติดอยู่ในหัวผู้อ่านไปอีกนาน
แล้วอีกอย่างที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจคือ บรรยากาศแบบชนบทไทยแท้ๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม้ยกพื้น วัดร้าง หรือสะพานไม้เก่าๆที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้าน มันทำให้ภาพในหัวชัดมาก รู้สึกได้เลยว่านี่คือเรื่องผีไทยจริงๆ ไม่ใช่เรื่องที่ถูกแต่งขึ้นในฉากสมัยใหม่
ใช่ครับ แล้วพอเล่าเรื่องแบบใช้สถานที่จริงในไทยมาอ้างอิง มันยิ่งทำให้ความหลอนมีน้ำหนักขึ้น คนฟังหรือคนอ่านสามารถจินตนาการตามได้ทันทีว่า เฮ้ย ที่บ้านเราก็มีสะพานเก่าแบบนี้นะ หรือวัดร้างแถวบ้านก็เหมือนในเรื่องเลย ซึ่งนั่นมันทำให้บรรยากาศมันใกล้ตัวจนชวนหลอนมากขึ้น
ใช่เลยวิน เรื่องนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเล่าผีผีที่อ่านแล้วก็ลืม แต่เป็นเรื่องที่ทำให้เราตั้งคำถามกับชีวิต ความตาย และบาปที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง มันคือการเล่าเรื่องที่มีทั้งความหลอน ความสยองและปรัชญาในเวลาเดียวกัน
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ แล้วอีกอย่างคือการเล่าเรื่องที่ใช้การพัฒนาแบบภูเขาเฟแท็กซ์พีระมิดคือ มันมีจุดเริ่ม มีการกดดัน มีไคลแม็กซ์แล้วมีตอนจบที่ทิ้งความรู้สึกอะไรบางอย่างเอาไว้ มันทำให้การเดินเรื่องมีจังหวะและไม่ยืดเยื้อเกินไป
ใช่ เรื่องมันกระชับ อ่านแล้วติดตามได้เรื่อยๆ แบบไม่รู้สึกว่าเยินเยอะ แล้วพอถึงจุดพีคแต่ละครั้งมันก็ทำให้เราหัวใจเต้นแรง รู้สึกเหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริงๆ ฉันคิดว่าเรื่องนี้ถ้าเอาไปทำเป็นซีรีส์หรือหนังสักเรื่องต้องน่าดูมากๆเลยนะ
โอ้ใช่เลยมินผมก็คิดเหมือนกันเลยครับมันมีทั้งตัวละครที่น่าสนใจบรรยากาศที่น่ากลัวแล้วก็ประเด็นทางสังคมและจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งมากๆเอาละครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากสัมผัสเรื่องราวเต็มๆแบบจัดหนักจัดเต็ม วินกมินก็ฝากไว้เลยครับว่า ไปฟังได้เลยที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป รับรองว่าหลอนจนขนลุก และอินกับบรรยากาศไปอีกนาน
ใช่ค่ะ แล้วอย่าลืมถ้าชอบการเล่าเรื่องผี เรื่องหลอน เรื่องสยองแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสุดหลอนที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก
ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ